สวัสดีครับ มิ้วครับ Fishandcar Channel อีกแล้ว วันนี้เป็นเทปที่ 4 มิวได้นั่งคุย มีโอกาสได้นั่งคุยกับพี่ๆนิตยสาร Fishmax นะครับ แล้วก็ขยแม็กใช่ไหมครับที่ออกล่าสุด
ครับผม
พี่โย่งครับ อีกคนหนึ่งก็คือคุณแชมป์นะครับ พี่โย่ง ทำ Fishmax มากี่ปีแล้ว
ใกล้จะปีที่4แล้วครับผมตอนนี้3ปีกว่าแล้ว
ปีกว่า
ครับผม
รู้สึกว่าเปิดตัวมาพร้อมๆกับแบรนด์ปลาสวยน่ะจ๊ะกิ้วๆนะตอนนั้นพี่โย่งเปิดกรกฎาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับกรกฎาคมครับผม
พี่โย่งเปิดมาก่อนปีหนึ่ง
ครับปีหนึ่งครับ
แล้วทำไมต้องเกรงด้วยพี่โย่ง ชิวๆเลย
ครับผม
<laughs> แล้วสวยแม็กอะครับเป็นไงบ้างเอ่ยกระแสตอบรับ
ตอนนี้ถ้าเป็นกลุ่มของ คนที่เราได้พูดคุยด้วยนะครับก็ถือว่ากระแสดีครับ เจาะกลุ่มของ คนเลี้ยงปลาคาร์ฟโดยตรงอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาคาร์ฟอย่างครบถ้วนอย่างเงี้ยครับ
พี่โย่งได้ไป นครปฐมราชบุรีบ่อยไหมครับ
บ่อยเหมือนกันนะครับก็ไป ถ่ายรูปแล้วก็พูดคุยกับพี่ๆที่เพาะพันธุ์ปลาพวกปลาทองอะไรต่างๆเงี้ยครับ
อ๋อก็คือไปกันทั้งสองคนเลย
ครับผม
ไกลไหมครับพี่
ก็ไม่จริงๆตัวฟาร์มส่วนใหญ่ที่ไปก็จะเป็นบริเวณใกล้ๆกันอะไรเงี้ยอาจจะแบบ
บริเวณเดียวกัน ใกล้กัน
มีฟาร์มใหญ่ฟาร์มเล็กบ้างอะไรเงี้ยเราก็พยายามตระเวนไปหลายๆที่นะครับ
ครับ พี่ชอบนะเกษตรกรที่เขามาทำปลาอย่างเงี้ยมาพัฒนากว่าจะได้มาแต่รู้สึกว่าช่วงหลังมัน drop ไปหรือเปล่า
ก็มันจะมีในส่วน ในเรื่องของหลายๆส่วนในเรื่องของปลาเกรดในเรื่องของปลาที่เป็นจำนวนใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่รู้สึกว่า สายพันธุ์จากความรู้สึกส่วนตัวพี่สายพันธุ์จากเมื่อก่อนที่มันดั้งเดิมอ่ะแต่เดี๋ยวนี้เกษตรกรมาเน้นจำนวนมากกว่าต้องอยากเอาจำนวน เมื่อก่อน ลักเล่อย่างเงี้ยลักเล่หางกระโปรงลักเล่บัตเตอร์ฟลายแต่เดี๋ยวนี้มันหายไปหมดแล้วอ่ะ
อาจจะเป็นในเรื่องของ รูปแบบในการที่ทำอะครับ
ครับ
อย่างปลาบางตัวเนี้ยมันทำแล้วมันขายได้ราคามากกว่าที่
ครับ
จะมาทำปลาที่แบบว่า
ยากกว่า
ดูแลดูแลยากกว่าแล้วก็ได้ราคาน้อยกว่าอะไรเงี้ย
เรื่องสถานะเดี๋ยวนี้มีบ่อดินด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
อย่างออรันดา เมื่อก่อนหางช่อนะหางพวงถามว่าเดี๋ยวนี้มีไหม แต่เท่าที่มิ้วมองมันมีแต่หน้ามัน ไม่ได้น่ารักเหมือนเมื่อก่อน
อ่า มัน ของอย่างนี้มันจะเป็นตามยุคของมันนะครับคือเมื่อก่อนที่เคย มาดูช่วงแรกๆเนี่ย
ครับ
ปลาแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะมีวิวัฒนาการของมันไปเรื่อยๆ
ครับ
อาจจะเมื่อก่อนเริ่มแรกๆก็อาจจะเป็นพวกผิวหน้าหลิมๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับแล้วก็อาจจะเริ่มมาดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอย่างบางอันก็ที่ไหนมันทำยากมากๆใช่ไหมครับก็จะเปลี่ยนเทรนด์ไปเท่านั้นเอง
ครับ
ครับอย่างอาจจะเห็นเมื่อก่อนอาจจะเราจะเห็นอาจจะเป็นพวกอรดาหางพวงใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าปลาพวกนี้มัน
ครับ
อาจจะมีในเรื่องของการดูแลที่ยาก
ครับ
แล้วก็อายุที่หางมันบานเนี่ยกางแล้วสวยเนี่ยสั้น
ครับ ครับ ใช่
คนก็เลยอาจจะหดลงมาเหลือกระโปรงกลางๆไม่ยาวมาก
ครับแต่อย่าง เท่าที่มิ้วสัมผัสจากลูกค้านะครับ ลูกค้าเขาก็ยังอยากได้เหมือนเดิมอยู่แต่ด้วยความที่เป็นคนกลางพ่อค้าคนกลางที่ไปจับมาขาย มันหายากหาไม่ได้แล้วนะตอนนี้ เลย โวลุ่มที่ทำมาแล้วมีบ่อดินด้วยมิวเข้าใจเกษตรกรนะครับแล้วก็คนไทยมิวว่าเจ๋ง เก่งในการที่ผลิตปลามา แต่ว่าเดี๋ยวนี้ออรันดากลายเป็นหางสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเสียดายครับ
ครับ ก็พอมันเป็นบ่อดินไงครับเรื่องของ การดูแลรักษาอะไรเงี้ยถ้าเป็นหางพวงนี้คงไม่ได้หมดสิทธิ์หมดแล้วหมดสิทธิ์อยู่แล้วเพราะว่า
อ่าครับ ติดเลย
เลี้ยงยังไงหางก็พับแล้วก็คงเละน่าดูอะครับ
ครับ
อันนี้พอหางมันสั้น การเสียหายการหักอะไรเงี้ยก็จะลดลงการดูแลง่ายโอกาสที่
ครับ ครับ
เมื่อได้เวลาที่เราจะเอาขึ้นมาจากบ่ออะไรเงี้ยเราจะได้ปลาสวยเนี่ยโอกาสเยอะกว่า
ครับ รัฐบาลน่าจะส่งเสริม
มันเป็นเรื่อง ปลาคล้ายๆเหมือนคนทำปลาเกรดนะครับถ้าคนเราตั้งใจจะทำของที่
ครับ
น้อยแต่ขายได้แพงเขาก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับอย่างอาจจะเป็น
ครับ ครับ
ที่บางคนอะไรเงี้ยที่อาจจะที่เรายังพอเห็นกันบ้างเขาก็จะส่งปลาแต่ต่างประเทศอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
ทำปลาในเกรดราคา
อ่า
สูงไปเลยอะไรเงี้ย
ถือว่าเจ๋งนะครับผลิตได้แล้วแบบ ผลิตปลาออกมาแต่ละตัวแบบ ส่งเข้าตู้ประกวดอะไรเนี่ยตัวแต่ละตัวโอ้โห
อ่า
เดอะฟุตอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างฟาร์มดังๆหลายฟาร์มโอเคฟาร์มอย่างเงี้ยเจ๋งนะ ผลิตปลานี่ว่าเจ๋งนะถึงญี่ปุ่น ต่างชาติยอมรับอย่างเงี้ยครับ แต่คนไทย
ก็ของพวกนี้มันต้องใช้เวลาระยะเวลาในการที่จะขุนปลาแล้วก็มีสถานที่ที่ เราจะต้องใช้เวลาเลี้ยงมันให้ได้เต็มที่อะครับ
ครับ
ซึ่งบางคนอะไรเงี้ยเราอาจจะเริ่มต้นฟาร์มใหม่ๆโอกาสที่จะมีต้นทุนในการเลี้ยงให้ยาวๆเงี้ยค่อนข้างจะลำบากส่วนใหญ่ก็จะทำปลาที่สามารถขายได้เร็วก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ในเมื่อ ทำตรงนี้ได้มีโอกาสค่อยนั่นผมก็แนะนำอยากให้ต่อยอดให้ขึ้นไปในเรื่องของ
ต่อยอด
การที่จะทำปลาเกรด
ครับ
คุณภาพนะครับ
ครับ
เพราะว่าถามว่า ปลาคุณภาพผมว่าถ้ามันมีนะครับมีของนะครับยังไงก็น่าจะขายได้ครับ
ครับ อืม แล้วอย่างงานประกวดปลาอย่างเงี้ยพี่โย่งไปบ่อยไหมเอ่ย
ไปทุกงานนะครับ
ไปทุกงานนะครับ
ครับ
พี่โย่งมีความคิดยังไงกับ การวงการประกวดปลา
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องงานประกวดนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับมันส่งเสริมให้
ครับ
ผู้เลี้ยงที่เลี้ยงอยู่อาจจะเลี้ยงเป็น
ครับ
hobby จริงๆคือคนเลี้ยงตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
สามารถมีพื้นที่ที่จะมา โชว์ปลาแล้วก็พบปะพูดคุยในเรื่องของเฮ้ยปลาที่เราเลี้ยงเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับสวยไหมอะไร
น่าจะมีทุกจังหวัดนะครับ
ช่วงนี้มันก็จะเริ่มมีกระจายกระจายนะครับอย่างจะมีที่ขอนแก่นบ้างมีที่โคราชบ้างก็นานๆจะมีที่เชียงใหม่บ้าง
ครับ แล้วพี่โยงเคยคิดที่จะประกวดปลาบ้างไหมครับ
อืม ถ้าจริงๆก็เคยนะครับแต่ว่า เราไม่มี เวลามีในเรื่องของการที่จะมาดูแลปลาจนที่สวยในระดับที่ว่ามั่นใจว่าส่งไปแล้วก็น่าจะ
ครับ ได้ลุ้นอะไร
ได้ ลุ้นอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
แล้วของคุณแชมป์ได้ส่งบ้างไหมเอ่ยการประกวด
ยังไม่เคยส่งครับแต่ก็เคยดูไว้อยู่ครับว่าจะส่งอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็สักระยะหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้มีเลี้ยงอยู่ใช่ไหมครับ
นี่ครับมีเลี้ยงอยู่
เป็นอะไรบ้างอะ
ก็ปลาทองนะครับก็จะเป็นพวก สิงทออะไรเงี้ยมีบ้างแล้วก็พวกปลาเล็กๆทั่วๆไปปลากัดมั่งปลาอะไรเงี้ยครับก็มีบ้างเลี้ยงสนุกสนุก
อ๋อ อ๋อ ครับ ปารามา โยงได้ไปบ้างไหมเอ่ย
ยังไม่มีโอกาสครับ แต่ถ้าว่า ถ้าทำหนังสือสักพักมันคงต้องได้ไปแน่ๆครับ
ครับ อควารามาเนี่ยพูดถึงจริงๆเลยนะครับถ้าเราได้ศึกษาได้เรียนรู้มีจุดเด่นยังไงครับทำไมถึงต้อง เป็นงานที่ใหญ่ระดับโลก
อันนี้คือเป็นในส่วนของทางผู้จัดนะครับที่ว่าผู้จัดใช้เขามีศักยภาพในเรื่องของการดีลงานต่างๆสามารถ ดึง ผู้ค้าจากประเทศอื่นๆนะครับสามารถที่จะเข้ามาชมงานเราได้
ครับ
แล้วก็จะมีนวัตกรรม มีในเรื่องของการประกวดอะไรเงี้ยครับทำให้
ครับ
ตัวงานเนี่ย มันมีความน่าสนใจอะครับ
พี่โยงว่าจะเป็นไปได้ไหมในความคิดผมเองว่าถ้าเกิดทำไมเราไม่ดึงอควารามามาอยู่ในเมืองไทย
มันทำได้ครับแต่ว่าจริงๆมันต้องใช้ในเรื่องของ
ถ้าเกิดเราจัดงานประกวดอย่างงานประกวดที่เดอะมอลล์พี่ว่าโอเคนะ
อาครับ
พื้นที่อะไรโอเค แต่เราเน้นไปเราทำเป็น season ไปเลยฤดูกาล เน้นการโฆษณาแล้วก็แล้วณตอนประกวดณตอนนั้นเราดึงต่างชาติเข้ามาดูงาน
เอ่อ ครับคงอาจจะต่างกันในส่วนในเรื่องของ การทำยังไงก็ได้ให้ทาง ต่างประเทศอะไรเงี้ยสามารถที่จะเข้ามาดู มีจุดเด่นของงานอะไรเงี้ยคนต่างประเทศต้องเข้ามาดูงานไงครับแต่ว่าตอนนี้คือตัวรูปแบบของงานเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของงานประกวดมากกว่าแล้วก็
ครับ ครับ
ออกร้าน
ครับ
ออกร้านที่เป็นในส่วนของผู้ค้า
บูธ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีพวกการแสดงเล็กน้อยแล้วก็มีนิทรรศการอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งถามว่า มันจะต่างในเรื่องของ Aquarama ที่เขาจะมีในส่วนของ นวัตกรรมแปลกๆใหม่ๆ
ครับ
จากต่างประเทศที่หลายๆที่มารวมกันนะครับ
ครับ
ทำให้เกิดการซื้อขายกันได้อะไรเงี้ย
อืม
ในระดับของประเทศต่อประเทศนะครับ
ครับ
ของบ้านเรานี่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของ ผู้ที่นำสินค้าเข้ามาแล้วก็มาออกบูธขายในงานอะไรเงี้ยอาจจะเป็นพวกสินค้า เกี่ยวกับการเลี้ยงปลา
ครับ
ใช่ไหมครับก็จะนำเข้ามาแล้วก็มาออกบูธกันว่าเออ ในตู้นี้มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างอะไร
อะไร จุดเด่นมีอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อาครับผมแต่ว่ามันก็จะไม่มีจุดเด่นในเรื่องของว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ
ที่จะส่งเสริมให้ต่างประเทศมาสามารถดูงานเราได้อะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างอควาราม่าเท่าที่มิวรู้มาก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาไทยใช่ไหมครับ
อ๋อมัน
ยกตัวอย่างเช่นเคสปลาทองอย่างเงี้ย
มีรวมๆกันนะครับจะมีทั้งจากทางจีนนะครับจากทาง
จีนครับ
ไทยเราเองอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่
แล้วอย่างเมืองจีนนี่มีงานประกวดไหม
มีครับผม ก็จะมีอย่างเมื่อไม่นานนี้ก็จะมีที่ทางจีนจัดเหมือนกัน แต่จำชื่องาน
อืม
กวางโจว
ไม่ได้กวางโจวนะ
กวางโจว
ครับ
งานใหญ่เหมือนกันใช่ไหม
งานใหญ่ป
ใหญ่ของที่จีน
ลาเยอะนะครับแต่ว่าเรื่องคุณภาพก็ระดับหนึ่งอะครับ
อืม งานไทยไม่ว่าโอเคนะการสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยโอเคหมดไม่ว่าวงการมันยังเล็กไปหน่อยหรือเปล่า
อืมก็อย่างที่ได้คุยกับคุณมิ้วเมื่อสักครู่ไงครับว่าบางคนเนี้ยเลี้ยงมีปลาเลี้ยงปลาอย่างเดียวไงครับแต่ว่าไม่เคย
ครับ ไม่มีความรู้
ได้ออกมาพูดคุยกับคนอื่นเลยไม่เคยเอาปลาออกมาประกวดเลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็จะทำให้วงการมันตันอยู่ตรงนั้น
ครับ
เราก็จะไม่ทราบเลยว่าเอ้ย ตอนนี้กลุ่มคนเลี้ยงเนี่ยจริงๆมันประมาณเท่าไหร่ แล้วอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับเราก็จะไม่รู้เลยจริงๆถ้าเราร่วมงานร่วมใจกันอะไรเงี้ยมา
ครับ
ประกวดปลากันมีมาพูดคุยเรื่องเนี้ยมีกิจกรรมเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะมีชมรมของต่างๆ
ครับ ใช่ใช่
ที่จะส่งเสริมในเรื่องของการเลี้ยงปลาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ หมดคำถามแล้วครับ ทีนี้พี่โย่งอยากจะฝากอะไรกับ หลายๆคน ที่อ่าน Fishmax แล้วก็คุยแมทแล้วก็ คนจำนวนหนึ่งที่กำลังดูเราอยู่แล้วก็ สำหรับคนที่เลี้ยงปลาเริ่มเลี้ยงปลาหัดเลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ถ้าสำหรับคนที่จะเริ่มเลี้ยงปลานะครับไงก็ฝากไว้ก่อนในเรื่องของการที่ ศึกษาข้อมูลจริงๆนะครับ
ครับ
คือการเลี้ยงปลาจริงๆอ่ะมันไม่ได้ยากมากเลยนะครับแต่แค่ว่าเรารู้หรือยังว่าปลาเขาต้องการอะไร
ครับ ครับ
ปลาที่เราจะเลี้ยงเนี่ยวิธีการเลี้ยงมันเป็นยังไง
ครับ
ซึ่ง ส่วนใหญ่ ก็จะไม่รู้ว่าการเลี้ยงจริงๆมันเป็นยังไงเพียงแค่ว่าเรานึกว่าเอ้ยมีตู้มีออฟมีปลาเลี้ยงได้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ให้อาหารเดี๋ยวก็รอดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งไอ้จริงๆแล้วมันแค่องค์ ความรู้แรกๆครับที่เบสิก
ครับ ครับ
จริงๆมันก็จะต้องรู้ว่า
เจาะลึกไปอีกเยอะเลย
ใช่ครับว่า เอ้ยเลี้ยงเท่าไหร่ต้องถ่ายน้ำเมื่อไหร่
ครับ
น้ำที่ใช้
อาหารเป็นยังไง
น้ำที่ใช้โอเคไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าน้ำก็จะมีเรื่องของคลอรีนมีอะไรพวกนี้ซึ่งคนครั้งแรกๆก็จะไม่รู้ซึ่งรวมทั้งตัวผมด้วยในแรกๆก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉะนั้นสามารถหาได้ใน Fishmax ใช่ไหมครับข้อมูล
ก็เมื่อจริงๆก็ ใน Fishmax ก็มีครับแล้วก็แต่จริงๆถ้า
<laughs> ครับ
basic เบื้องต้นอะไรเงี้ยง่ายๆครับเข้าอินเทอร์เน็ตถาม Google ดู ก็ได้ครับอะไรเงี้ยมันก็จะมีขั้นตอน basic ในการเริ่มเลี้ยงตั้งแต่แรกๆนะครับว่า
ครับ
เว็บนี้อาจจะให้ข้อมูลประมาณนี้อีกเว็บนึงให้ข้อมูลประมาณนี้เราเอาข้อมูลต่างๆมา
ครับ
รวมกันว่าเอ้ยอันไหนมันตรงกันอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับ
ครับ และอย่างนิตยสาร Fishmax กับ Thefishmax ตอนนี้นะครับ วางแผงทั่วประเทศแล้ว
วางแผงทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามร้าน C1 นายอินนะครับ
อ๋อครับผม
ครับ
โอเคครับผมวันนี้เนื่องจากพี่โย่งได้เข้ามาถ่ายภาพโฆษณาที่ร้านนะครับ รู้ว่างๆเปลี่ยวๆไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยดึงมาสัมภาษณ์ซะเลยนะครับเทปทั้งหมดชมได้ใน Fishandcar Channel นะครับ fishandcar.com นะครับ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดียังไงแต่รู้ว่าเทปนี้น่าจะได้สาระอะไรค่อนข้างเยอะ เทปที่5เจอกันครับเทปนี้ลาไปก่อนครับ